ประเด็นดราม่าที่กำลังร้อนแรงในวงการบอนสีในขณะนี้ กระแสบอนสีที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ทำให้มีผู้คนสนใจปลูกบอนสีกันมากขึ้น จนต้องมีการนำเข้าบอนสีจากประเทศจีน เพื่อมารองรับความต้องการของผู้บริโภคที่มีมากขึ้น แต่หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ ทำไมบอนสีจีนที่นำเข้ามา ทำไมไม่เหมือนในรูป วันนี้เกษตรชิวๆจึงรวบรวมข้อมูล สิบ อันดับบอนสีจีนชื่อไทย แต่ทำไมไม่ตรงปก มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จะมีชนิดไหนกันบ้าง ตามมาชมกันครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการเกษตรชิวๆอยู่กับผมโจชิวๆนะครับวันนี้ผมก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมมันอย่างเช่นเคยนะครับ
ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้ฝากท่านกดติดตามช่องเกษตรชิวๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกษตรชิวๆ บอนสีจีนชื่อไทย แต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่สิบ บอนสีของขวัญ บอนสีของขวัญ ลักษณะพื้นใบสีชมพู เส้นใบสีขาวเขียว ใบยาว ปลายใบเรียวแหลม เป็นบอนกัดสีเมื่อต้นยังเล็ก จะมีใบสีเขียว แต่เมื่อโตขึ้น ใบจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีชมพูบอนสีจีนชื่อไทย แต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่เก้า เอกราช บอนสีเอกราช เป็นบอนใบไทยรูปหัวใจ พื้นใบสีเขียว กระดูกและเส้นใบสีเขียว สะดือและก้านสีเขียวบอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่แปด บอนสีหนุมานเข้าเฝ้า บอนสีหนุมานเข้าเฝ้า มีลักษณะพื้นใบสีชมพูอมม่วง หรือแดง กระดูกเส้นใบสีชมพูอมแดง ใบป้อม กาบใบสีเขียว ขอบใบสีเขียว บอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่เจ็ด ดอนเจดี บอนสีดอนเจดี เป็นบอนใบยาวลักษณะใบป้อม ปลายใบแหลม หูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีขาวอมเขียว เส้นกระดูกใบเป็นสีเขียวเข้ม บอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่หก ฮกหลง บอนสีฮกหลง เป็นบอนสีชนิดกัดสี มีใบที่มีการผสมผสานระหว่างสีเขียว ขาวและสีชมพูอย่างลงตัว โดยเมื่อต้นเล็กๆ ใบจะเป็นสีเขียว เมื่อโตขึ้นจะค่อยๆกัดสี เป็นสีชมพู บอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่ห้า มิ่งมงคล บอนสีมิ่งมงคล ลักษณะพื้นใบสีชมพู กระดูกใบสีเขียว เส้นสีเขียว วิ่งผ้าสีขาวข้างเส้น สะดือสีแดง บอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่สี่ มงกุฎเพชร บอนสีมงกุฎเพชร ลักษณะใบรูปร่างคล้ายรูปหัวใจ ปลายแหลมหรือมน เส้นกระดูกใบมีสีเขียว พื้นใบมีสีชมพูอ่อน และมีแต้มจุดสีชมพู บอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่สาม รวยล้นฟ้า บอนสี รวยล้นฟ้า ลักษณะพื้นใบ สีแดงอมชมพู กระดูกเส้น สะดือสีขาว วางหูมีสีเขียวกระจาย ปลายใบแหลม ก้านใบสีเขียว บอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่สอง สีเบญจรงค์ บอนสี สีเบญจรงค์ ลักษณะต้นสูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร เป็นบอนกัดสี พื้นใบสีน้ำตาล เมื่อโตจะกัดสีเป็นสีแดงหรือชมพู กระดูกและเส้นสีขาว วิ่งพล่าสีขาว ขอบใบมีเส้นสีเขียว ก้านใบยาว สีสายบัว หูใบฉีกถึงสะดือ บอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก อันดับที่หนึ่ง ชายชล บอนสีชายชล เป็นบอนสีประเภทบอนป้าย ลักษณะพื้นใบจะมีสีเขียวและขาวผสมกัน และบริเวณปลายอีกด้านจะมีแถบสีแดงเป็นเอกลักษณ์มองดูแปลกตาสวยงาม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับบอนสีจีนชื่อไทยแต่ทำไมไม่ตรงปก เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเกษตรชิวๆไม่ได้มีเจตนาที่จะมาต่อต้านบอนสีที่นำเข้านะครับ แต่เป็นการมองว่าบอนสีจีนหรือบอนสีที่นำเข้าจากอเมริกาก็มีสีสันที่สวยงามแตกต่างกันไปนะครับ กลับมองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับให้ความรู้นะครับถึงสายพันธุ์ต่างๆของบอนสีนะครับเพื่อที่จะพัฒนาบอนสีไทยให้มีคุณภาพมากขึ้น เพื่อส่งออกไปทั่วโลกนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรชิวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมโจ้ชิวๆต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ